ผลบอลเมื่อคืน เช้าวันที่ 8 สิงหาคม 2567 เริ่มกันที่อาร์เซนอล ปืนใหญ่แห่งลอนดอน โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงถล่มแชมป์บุนเดสลีกาอย่างไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่น 4-1 ที่สนามเอมิเรตส์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซินเชนโก เปิดฉากให้เจ้าบ้านออกนำตั้งแต่นาทีที่ 8 ก่อนที่เลอันโดร ทรอสซาร์จะยิงเพิ่มอีก1ประตูในนาทีถัดมา เกเบรียล เชซุสซัดประตูที่ 3 ก่อนหมดครึ่งแรก ส่วนไคฮาแวร์ยิงปิดท้ายให้อาร์เซนอลในนาทีที่ 65 ด้านทีมเยือนได้ประตูปลอบใจจากอดัมโฮนเซก เกมนี้ยังเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของกรานิส ชาก้า อดีตกัปตันทีมอาร์เซนอลที่ย้ายไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา มิเกล อาร์เตต้า กุนซือปืนใหญ่พอใจกับฟอร์มการเล่นของลูกทีม โดยเฉพาะเกเบรียล เชซุสที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนจะไปฟังข่าวถัดไป อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพวกเรา เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวฟุตบอลนะครับ ต่อกันที่เกมระหว่างสตวร์มกราซพบกับปารีสแซงแชงแมง ที่จบลงด้วยผลเสมอ 2-2 ในเกมกระชับมิตรประจำปี 2024 เปแอสเชออกนำอย่างรวดเร็ว 2-0 จากประตูของอิบราฮิม เอ็มบาเย่ นาทีที่ 9 และคาร์ลอสโซเลน นาทีที่ 12 แต่เจ้าบ้านไล่ตีไข่แตกได้จากอามาดู คามาร่า ในนาทีที่ 15 ครึ่งหลังทั้งสองทีมเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันหลายราย โดยเปแอสเชส่งดาวรุ่งอย่างวอร์เรน ไซเอเมรี และโชอัล เนเวส ลงสนาม ส่วนสตวร์มกราซก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นเกือบยกชุด จนกระทั่งนาทีที่ 43 โอตา คิเตอิชวิลี่ ยิงประตูตีเสมอให้สตวร์มกราซส่งผลให้จบเกมด้วยสกอร์ 2-2 เกมนี้ถือเป็นการอุ่นเครื่องที่ดีสำหรับทั้งสองทีม โดยเฉพาะเปแอสเชที่ได้ทดลองใช้ผู้เล่นหลายรายในช่วงพรีซีซั่นก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลใหม่ในลีกเอิงฝรั่งเศส มาที่เกมระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับอัลอิติฮัดทีมจากซาอุดีอาระเบีย ที่จบลงด้วยชัยชนะของอัลอิติฮัด 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องประจำปี 2024 ดาวเตะตัวใหม่อย่างมูซา ดิอาบี้โชว์ฟอร์มสุดยอดด้วยการซัด2ประตูให้อัลอิติฮัดโดยประตูแรกมาในนาทีที่ 25 จากจังหวะจ่ายทะลุช่องของฮุสเซม และประตูที่ 2 ตามมาในต้นครึ่งหลังนาทีที่ 47 อินเตอร์มิลานพยายามบุกเพื่อไล่ตีไข่แตก แต่ไม่สามารถเจาะแนวรับของอัลอิติฮัดได้ แม้จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายรายในครึ่งหลัง รวมถึงส่งเบนจามิน ปาวาร์และเฮนริก มาคิตยานลงสนาม ส่วนอัลอิติฮัดก็ได้ส่งสตาร์อย่างเอ็นโกโล ก็องเต้ ลงมาในช่วงหลัง พร้อมกับโชต้า ดาวยิงชาวโปรตุเกส ที่ลงมาแทนดีอาบี้ผู้ทำประตู เกมนี้ถือเป็นการอุ่นเครื่องที่น่าประทับใจสำหรับอัลอิติฮัด ปิดท้ายด้วยเกมที่แอตเลติโกมาดริดทีมยักษ์ใหญ่จากสเปน โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงด้วยการถล่มคิดชี ทีมจากฮ่องกง 6-1 ในเกมกระชับมิตรประจำปี 2024 อเล็กซานเดอร์ เซอร์ลอตเปิดฉากด้วยการซัด2ประตูติดในนาทีที่ 7 และ 8 ให้แอตมาดริดนำอย่างรวดเร็ว ก่อนที่คาร์ลอส มาร์ติน จะมายิงประตูที่ 3 ในนาทีที่ 52 จากนั้นเกมยิ่งเทไปทางเดียว เมื่อเกิดประตูทำเข้าประตูตัวเองของงานเชิกปานในนาทีที่ 62 ตามด้วยประตูของอาเดรียน นิโยในนาทีที่ 71 และโทมัส เลอมาปิดท้ายในนาทีที่ 87 ฝั่งคิชชีได้ประตูปลอบใจจากเชอร์ซอต เตมิรอฟในนาทีที่ 67 เกมนี้แอตมาดริดได้โอกาสทดลองผู้เล่นหลายราย โดยเฉพาะในครึ่งหลังที่เปลี่ยนตัวผู้เล่นเกือบยกชุด รวมถึงการส่งดาวรุ่งอย่างโรดิโก ริเกวเม่ และคาร์ลอส มาร์ติน ลงสนาม และนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่น่าสนใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ